ใครอยากได้เพลงไหนครับ
นี่เกี่ยวเพลงอะไร
เอ้า ก็เลือกให้นิกิหรือยังเพลงอะไรวันนี้
โอ้ยตอนนี้พี่มีความสุขอ่ะ
เป็นความสุข
พี่ต้องเลือกมาเลยพี่มีความสุข
โอ้โหพี่พี่มีแต่ playlist อกหัก
ไม่ห้างไม่ได้
ไม่ห้าง
โอ้โหแม่ ใจไม่เต้นเหรอ
ตกลงไม่ห้างยังไงล่ะลูก
พี่การ
หนู
ไอ้การบอกไม่
ไอ้การ
หนู
ห้าง
ไอ้การช็อต feel อีกแล้วเมื่อกลางวันช็อต feel ไม่พอ
หนู หนู กำลังเพลงกำลังนึกถึงอยู่หนูไม่ห้างไม่ได้
เออ การเข้าใจไว้พี่ไม่มี
ลูก
playlist in love happy พี่มีแต่เพลงอกหักเข้าใจไหมพี่เลยต้องให้น้องๆเลือกให้เออ เดี๋ยวเขาจะเต้นกันทั้งห้องเธอเอา in love ดิให้มันแบบฟินฟิน chill ๆหน่อยเออ หลามหลามเอาเอาอีกฟากของกาลเวลา ลองฟังหน่อย
อีกฟากของกาลเวลานะครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยวนี่ของขวัญ
เดี๋ยวขอจบเพลงนี้ได้ไหมพี่
โอ้ยได้รอสลับคิวได้เลยพี่ยัง
เบลฟังเพลงอะไรขอได้นานๆพี่ฉลามจะมาเป็นดีเจ
อยากเห็นของขวัญนี่แบบ
ไอเนี่ย
เออแต่ของฝันห้องพี่ตุ๊กตา
ผมให้
พี่โก๊ตพี่ยังไม่เห็นชัดเลยส่งให้ดูใหม่หน่อยสิ
สวย นิกกี้ก็ดูอ่านไม่ทันเลยอ่านไม่ทันเลยพี่โค้ดโอ้ยดวง
เพิ่งเห็นเพิ่งเห็นจริงเพิ่งเพิ่งเห็น
พี่โก๊ตส่งใหม่
เอ
โอ้ยของขวัญโรแมนติกมากเลยอ่ะ
ดิอยากเห็น
ใช่
เออแต่ว่า
สวยๆเยอะ
พี่โก๊
สวยสวย
เลย
ตส่งใหม่ดิ
สวยสวย
ส่งใหม่ส่งส่งมา
มามาลองดูลองดูลองดูนะ
พี่โก๊ตพี่โก๊ตส่งใหม่สิ
สวยอ่ะ
อันนี้มันอันนี้มันอันไหนเนี่ยพี่
เพียงส่งผิดห้องจิ้มผิดห้องเหอะมันใกล้กันมันใกล้กันมากพี่ยังจิ้มผิดห้องอะ
พอแล้วลูกพี่พอแล้ว
เนี่ยเนี่ย มันสวยสวย
ไม่สวย อะไรสวย
เจ้าของห้องสวย
อืม
เจ้าของห้องพี่
ไม่ใช่คนข้างๆ
พี่เหรอ
ตุ๊กตาเหรอ
เหรอพี่
พี่เจ้าของห้องนะโก๊ตพี่เจ้าของห้องนะ
ครับ อ๋อ
ใช่
เจ้าของ
ชมพี่
พี่ตา
ห้องที่ผมส่งให้สวย
ตุ๊กตาเหรอ
เออ โก๊ตปกตินะมา
พี่โค้ด
มั่วละ
ชมพี่เนี่ย
ไม่ได้ชอบพี่ตุ๊กตานะต้องบอกคนข้างๆสวยสิพี่
มั่วละมั่วละ
ไม่ได้
ทำไมวันนี้เขาได้อยู่ติดกันน่ะ
เนี่ยว่ามี ไอพี่นิกกี้อย่าไปขัด
ทำไมจิม
เขาอยู่ นี่ก็ขยัน
ดูปากดูปากพี่เด็ปากพี่เบี้ยวแล้วนะลูกอ่ะ กัดฟันแล้วนะเดี๋ยวตาจะร้อนแล้วนะตาจะเริ่มร้อนแล้วนะ
พี่จะร้อนทำไมวันนี้วันนี้พี่ก็สมหวังแล้วอ่ะพี่สมหวังไปแล้วอ่ะ
ฮะ
เออ
เออแต่มันจะมาเริ่มร้อนในห้องเนี้ยแหละ
วันนี้พี่นิกกี้แบบโหเต็มที่เรียบร้อยแล้ว
เออ
พี่อิจฉาเขาทำไมปล่อยให้เขาที่ หวีดกันบ้าง
ยิ้มก็มากำลัง feel หวานหวานมาแล้วมันมันตอนนี้มันจะเริ่มร้อนแล้วนะมันเริ่มร้อนแล้วนะ เปิดแอร์แล้วเร่งแอร์นะ
เปิดแอร์เลยพี่เปิดแอร์เลยอ่ะเปิดเปิดเปิดสักห้าองศาเลยเลย
เออห้าองศาอยู่สวิตเลย
พี่อะไม่ได้ร้อนกายพี่นิกกี้อะไม่ได้ร้อนกายจ้า
อะไร อะไรจ๊ะ
พี่อะร้อนใจนะพ
ร้อี่นอกร้อนใจ
ร้อนใจอยู่นะ